สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ขอรายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ วันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางมาลี นาคารวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายเกรียงไกรดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าให้คำปรึกษาด้านแรงงาน เรื่องค่าจ้าง และค่าล่วงเวลาในการทำงาน แก่ผู้มาขอรับคำปรึกษาจำนวนสองราย โดยเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามกฎหมาย ตลอดจนการอำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาใช้บริการ ทั้งนี้ทางสำนักงานได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันอังคารที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นางมาลี นาคารวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายเกรียงไกรดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อการเผยแพร่ข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสหประชาชาติว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ ต่อแรงงานประเทศฉบับที่ สี่ถึงแปด ฉบับรวมของประเทศไทย จัดขึ้นโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพผ่านระบบออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความเป็นมา การดำเนินงานตามพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบ International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบและนำไปปฏิบัติต่อไป วันพุธที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสิบนาที นางมาลี นาคารวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม จัดประชุมสำนักงานครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนกันยายน โดยมีวาระการประชุมเพื่อติดตามแผนปฏิบัติงานโครงการกิจกรรม ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นไปตามเป้าหมายและตัวชี้วัด และชี้แจงข้อสั่งการอธิบดีในการประชุมกรมเดือนสิงหาคม ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งหารือเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมกิจกรรมของสำนักงานที่ต้องดำเนินการภายในเดือนกันยายน ณ ห้องประชุมมรุขานคร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ถัดมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ยังได้มอบหมายให้นายอเนกกุลพ่วง นิติกรชำนาญการ และนายเกรียงไกรดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ลงพื้นที่สร้างการรับรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของนายจ้าง ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการจ้างแรงงานเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ณ สถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอเมืองนครพนม เพื่อให้นายจ้างรับทราบสิทธิหน้าที่เกี่ยวกับการจ้างแรงงานเด็กและปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางมาลีนาคารวัฒน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายอเนกกุลพ่วง นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจง และซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงานของพนักงานตรวจแรงงานผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ถัดมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ได้มอบหมายให้นายอเนกกุลพ่วง นิติกรชำนาญการ ประสานงานให้ความช่วยเหลือ ทายาทโดยธรรมของลูกเรือประมงที่พลัดตกเรือเสียชีวิต ระหว่างการปฏิบัติงาน ภายในจังหวัดภูเก็ต ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายกำหนด ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ชั้น สอง อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม และในวันเดียวกันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ได้มอบหมายให้นายเกรียงไกรดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าประชุมเพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติด้านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสภาพทางสังคมตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ในพื้นที่จังหวัดนครพนม ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครพนม โดยมีนายพรตภูศักดิ์ ปลัดจังหวัดนครพนมเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุม พระธาตุพนมชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางมาลีนาคารวัฒน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมพิธีเปิดกิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง อบรมอัคคีภัย ภายใต้แคมเปญ Anti Fire ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ สร้างการรับรู้และจิตสำนึกในการป้องกันและระงับอัคคีภัย ในสถานประกอบกิจการให้กับนายจ้างและลูกจ้าง มุ่งหวังให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานที่ยั่งยืน และเกิดเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงานต่อไป โดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด เวลา เก้านาฬิกา นางมาลีนาคารวัฒน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายอเนกกุลพ่วง นิติกรชำนาญการ ร่วมประชุมชี้แจงแนวทาง การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหาย National Referral Mechanism ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการดำเนินการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามกลไกดังกล่าว ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั่วประเทศ ถัดมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ได้มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเผยแพร่ข้อเสนอแนะ ตามกลไก Universal Periodic Review ผ่านระบบออนไลน์ เผยแพร่ทั้งข้อเสนอแนะ ในส่วนของความเป็นมา กระบวนการจัดทำและสาระสำคัญ รวมถึงข้อเสนอแนะที่ได้รับจากประเทศสมาชิกสหประชาชาติ เพื่อพัฒนาสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของประเทศไทย และในวันเดียวกันนี้ยังได้มอบหมายให้นายเกรียงไกรดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายกฤษดาสุภา นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อมอบหมายภารกิจติดตามและสรุปผลการปฏิบัติงานของอาสาสมัครแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายพระยอดเมืองขวาง ตำบลกุรุคุ อำเภอเมืองนครพนม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่น่าสนใจจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ขอบคุณครับ